สวัสดีครับผมเห็นเส้นทางสุดตรงนี้นะครับก็คงจะนึกออกนะครับว่า วันนี้เราจะมาอัปเดตของสัญญาตัวไหนนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตของสัญญาที่ 4-3 นะครับซึ่งจะเป็นช่วงจาก นวนครมาจนถึงบ้านโพนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะอัปเดตจากบ้านโพไปถึงนวนครกันนะครับทุกท่าน เนี่ยครับเรามาดูความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้กันนะครับว่าตอนนี้นะครับเขาทำได้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับเนี่ยครับผม ตอนนี้นะครับก็จากช่วงสิ้นสุดสัญญานะครับของ 4-3 นะครับไปถึงบ้านโพนะครับตอนนี้ก็ สแปนก็จะต่อยาวตามที่ทุกท่านเห็นแล้วครับตอนนี้เนี่ยครับ ก็จะต่อได้เกือบๆหลายกิโลแล้วครับผม ถ้าเท่าที่เช็คตอนนี้นะครับก็คือจะต่อได้แล้วนะครับทั้งหมด 76 สแปนนะครับโดยประมาณนะครับผม เนี่ยครับก็คือ วัดจากจุดเริ่มต้นของสัญญาเมื่อกี้เลยครับผมแล้วก็ยาวไปจนถึงจุดที่ลันเชอร์กำลังอยู่ข้างหน้าตรงที่เรากำลังมองเห็นนะครับผม นั่นก็คือถนนหมายเลข356นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดสะพานข้ามถนนหมายเลข356นะครับตอนนี้ซึ่งคลิปตัวนี้นะครับผมถ่ายเมื่อวันที่14สิงหาคมนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้นะครับความคืบหน้าบริเวณนี้นะครับก็อาจจะดูล่าช้ากว่าปัจจุบันอยู่ประมาณ10กว่าวันนะครับผมถ้าตอนนี้ก็คือตรงบริเวณตอนนี้นะครับตัวลันเชอร์ก็ทำการข้ามสะพานเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับถ้าตามเพจนะครับผม เนี่ยครับ ก็คืออันเนี้ยผมช้ากว่าเขาประมาณ10วันนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็คือถนนหมายเลข356นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังปิดการจราจรอยู่นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเปิดให้ใช้ในไม่ช้านะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือทำการต่อสเปนข้ามเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่านะครับถ้าใครอยากชมภาพบรรยากาศของสเปนที่ข้ามมาแล้วนะครับ ต้องรอชมใน EP หน้านะครับ ตรงจุดข้างหน้านะครับก็จะรอแค่สเปนที่กำลังต่อจาก ข้ามถนนหมายเลข356เมื่อกี้นะครับมาบรรจบกันนะครับ ส่วนคานทางวิ่งที่ทุกท่านเห็นชุดนี้นะครับหลังจากนี้ก็ไม่ได้มีการต่อเพิ่มแล้วครับเพราะว่าต่อไปสุดแล้วก็จ่ออยู่ตรงหน้า สถานีบ้านโพแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับหลังจากนี้ก็ คิดว่าทางผู้รับเหมานะครับน่าจะทำงานอย่างอื่นเพิ่มแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ barrier ข้างบนนะครับ หรือว่าการทำรั้วสีขาวบนเสานะครับเพราะว่าตัว span ชุดนี้นะครับอ๋อไม่ใช่นะครับตัวคานทางวิ่งชุดนี้นะครับมันยาวไปจนสุด ตัวสถานีบ้านโพแล้วครับที่เหลือก็ถ้าจะต่อเพิ่มก็คือต้องรอการก่อสร้าง ตรงบริเวณของสถานีบ้านโพให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะทำการต่อข้ามไปได้อีกนะครับผมเพราะว่าตรงบริเวณสถานีบ้านโพนะครับตรงนี้ก็จะมีการ รื้อย้ายตัวสถานีออกนะครับเพื่อทำการก่อสร้างต่อนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะมาสุดอยู่ประมาณตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับทางผู้รับเหมาก็จะทำการทำเสาเข็มนะครับแล้วก็ทำตอม่อขึ้นมานะครับถึงจะทำการต่อเพิ่มไปได้นะครับก็จะสิ้นสุดอยู่แค่ตรงนี้ก่อนนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงที่ สถานีบ้านโพแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับตอนนี้ช่วงออกจากสถานีบ้านโพนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานเสาเข็มอยู่นะครับผม พอไปถึงจุดข้างหน้าประมาณอีก100 เมตรหลังจากนี้นะครับตัวเส้นทางรถไฟทางไกลนะครับก็จะเริ่ม เบี่ยงโค้งออกขวาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะ ทำการเปลี่ยนข้างนะครับจากที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะครับเปลี่ยนไปอยู่ทางซ้ายมือแล้วครับหลังจากนี้นะครับก็จะตรงข้ามเส้นทางรถไฟบริเวณตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับข้ามฝั่งมาอยู่ฝั่งขวาแล้วครับหลังจากนี้นะครับตอนนี้ก็ ช่วงที่ข้ามฝั่งมานะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้ามาพื้นที่แล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเริ่มมีการเคลียร์หน้าดินไว้แล้วครับ เคลียร์หน้าดินไว้จนไปถึงช่วงคลองโพนะครับ หลังจากนี้ก็จะเริ่มมีการเข้ามาทำเสาเข็มแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ พอข้ามคลองโพไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คืองานเสาเข็มเริ่มเสร็จไปเยอะแล้วครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่า เริ่มมีฐาน footing ขึ้นหลายตัวแล้วครับสำหรับช่วงนี้นะครับเนี่ยครับ ก็สังเกตเห็นว่านะครับมีความคืบหน้ามานะครับก็คือช่วงเดือนพฤษภาตอนนั้นก็คือยังทำงาน เจาะกันอยู่นะครับทำเป็น เจาะเสาเข็มอยู่นะครับตอนนี้พอมาเดือนสิงหาก็คือ ตอนนี้ขึ้นฐาน footing หมดแล้วครับเห็นไหมครับก็จะสังเกตว่าเป็นฐาน footing เรียงยาวไปเลยครับผม เนี่ยครับ ไปจนถึงบริเวณข้างหน้าแล้วครับซึ่งตรงบริเวณข้างหน้าที่เรามองเห็นตอนนี้ก็มีการหล่อเสาขึ้นหลายตัวแล้วครับ ก็ถือว่าช่วงจากคลองโพมาเนี่ยนะครับ งานเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้งาน footing ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่ หล่อบล็อกเสาขึ้นแล้วครับหลังจากนี้นะครับ เนี่ยครับ ช่วงที่จะเดินทางไปหลังนิคมไฮเทคนะครับก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ มีการหล่อเสาขึ้นเป็นระยะหนึ่งแล้วครับเห็นว่าครับก็จะมีหลายตัวอยู่นะครับที่ทำการหล่อขึ้นนะครับ ก็คือขั้นตอนตรงช่วงบริเวณนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าของช่วงบริเวณนี้นะครับก่อนถึงบางปะอินก็คือ อยู่ในขั้นตอนของการหล่อเสาอย่างเดียวนะครับเพราะว่างาน footing ของช่วงนี้ก็คือเสร็จ 100% แล้วนะครับผม อยู่ในขั้นตอนการหล่อเสาอย่างเดียวนะครับหลังจากนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับมีฐาน footing ยาวๆไปเลยครับผมแล้วก็บางส่วนก็กำลังทยอยหล่อเสาตามที่ทุกท่านเห็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ยาวไปเลยครับผมยาวไปจนถึงตรงบริเวณหน้าสถานีบางปะอินเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นสภาพตามที่ทุกท่านเห็นเลยครับ เนี่ยครับก่อนเข้าสถานีบางปะอินก็จะสังเกตเห็นว่ามีเสาตอม่อหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือหลังจากนี้ก็รอแค่ นำ launcher มาวางข้างบนแล้วก็ทำการต่อ segment ต่อไปนะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก่อน เข้าถึงสถานีบางปะอินนะครับก็จะสังเกตเห็นความคืบหน้าประมาณนี้เลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ เสาสูงยาวๆไปเลยครับผมเนี่ยครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าที่ สถานีบางปะอินแล้วนะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าของเราหลังจากนี้นะครับ เนี่ยครับสภาพ ความคืบหน้าของช่วงเดือนสิงหาก็จะประมาณนี้ครับฝนตกนะครับเชอะแฉะมากเลยครับผม ส่วนความคืบหน้านะครับของบริเวณหลังรั้ว ของตัวสถานีบางปะอินตรงนี้นะครับตอนนี้ก็คือ อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมหล่อเสานะครับเพราะว่า ฐาน footing บริเวณนี้นะครับน่าจะเสร็จเกือบหมดแล้วครับผมเท่าที่ผมแอบส่องมองเห็นนะครับผมก็คือเห็นเหล็กชี้ขึ้นมาแล้วครับ เข้าใจว่าในอนาคตก็น่าจะทำการหล่อเสาขึ้นมานะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับที่มีเหล็กชี้ขึ้นมาให้ทุกท่านเห็นนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นความคืบหน้าของ ช่วงหลังสถานีบางปะอินนะครับที่มีรั้วสีเขียวๆกั้นอยู่นะครับ ช่วงออกจากสถานีบางปะอินมานะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นการทำ footing เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก็จะมีจุดหนึ่งนะครับที่จุดที่ผมชี้ลูกศรไว้นะครับ ยังไม่ได้มีการทำเสาเข็มหรือฐาน footing ขึ้นมานะครับเมื่อกี้ครับที่ผ่านมานั่นแหละครับ นอกนั้นก็คือ ฐาน footing ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอยู่ในขั้นตอนการหล่อเสาแล้วครับหลังจากนี้นะครับ ผมว่าตรงจุดนั้นก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับที่เขายังไม่ได้ทำนะครับ เนี่ยครับพอมาถึงตรงนี้ก็คืองานเสาก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับแต่ว่ามันจะมีไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นจุดเหมือนข้ามคลองน้ำอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเหลืออีกเสาหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำงานเสาเข็มเหมือนกันครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ เนี่ยครับจุดที่ยังเหลืออยู่นะครับตามตำแหน่งมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่ายังไม่ได้มีการทำเสาเข็มเพิ่มนะครับนั่นแหละครับก็จะเป็นจุดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับที่ ยังเหลืออยู่นะครับที่ยังทำไม่เสร็จนะครับผม ส่วนหลังจากนี้นะครับก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ยาวไปเลยครับหรือว่า ถ้ายังไม่ได้หล่อก็คือฐาน footing เสร็จแล้วนะครับก็จะมีความคืบหน้าอย่างนี้ไปยาวจนถึงนู่นเลยครับตัวสะพานข้ามถนนหมายเลข308เลยครับทุกท่าน เนี่ยครับนี่ก็จะเป็นความคืบหน้านะครับช่วงเดินทาง ไปที่ สถานีคลองพุทรานะครับผมหลังจากนี้ สำหรับเสาใหญ่ๆที่กำลังหล่ออยู่นี้นะครับก็จะเป็นการหล่อเสานะครับเพื่อทำสแปนแบบคานยื่นสมดุลนะครับเนี่ยครับเพื่อข้ามสะพานถนนหมายเลข308ตรงนี้ครับผมเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นเสาใหญ่เหมือนกันครับทุกท่าน ส่วนบริเวณนะครับเลยถนนหมายเลข308มานะครับหรืออยู่ข้างหลังนิคม อุตสาหกรรมบางปะอินนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการเข้าพื้นที่ทำงานเสาเข็มแล้วก็งาน footing นะครับ เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับเริ่มมี รถอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดเจาะนะครับรถเครนอะไรต่างๆพวกนี้ก็เริ่มเข้ามา ทำงานเสาเข็มแล้วครับผม เนี่ยครับก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น หลังนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทุกท่านเนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับ พอ เลยตรงจุดนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนข้างแล้วครับจากที่อยู่ฝั่งซ้ายหลังจากนี้ก็จะ เปลี่ยนฝั่งนะครับทุกท่านไปอยู่ฝั่งขวามือนะครับ หลังจากนี้นะครับแล้วก็จะตรงเข้าไปที่ตัว สถานี คลองพุทรานะครับเนี่ยครับ ก็เปลี่ยนฝั่งมาแล้วครับผม ก็ช่วงที่เปลี่ยนฝั่งมานะครับผมตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มี การทำงานเสาเข็มแต่อย่างใดนะครับผมเนี่ยครับพื้นที่ก็ยังว่างเปล่าอยู่อย่างนี้ครับผม ยังไม่ได้มีการเข้ามาเคลียร์พื้นที่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแค่ความคืบหน้านะครับช่วงที่จะเดินทางเข้าสู่สถานีคลองพุทรานะครับ ซึ่งจุดนั้นนะครับก็คือเขาทำเสาต่อหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมครับข้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็คือเสาต่อหม้อก็มาจ่อรอบริเวณตรงนี้แล้วครับ ก็คือเขาจะทำเสาต่อหม้อนะครับ เสร็จนะครับเกือบจะถึงตัวสถานีเชียงรากน้อยเลยครับทุกท่าน นะครับจะมีเว้นว่างไว้ประมาณ3เสานะครับซึ่งจะเป็น ช่วงที่ ข้ามตัวสะพาน ถนนนะครับกาญจนาภิเษกนะครับหรือว่ามอเตอร์เวย์หมายเลข9นะครับซึ่งช่วงนั้นก็คือยังไม่ได้หล่อขึ้นอีก3เสานะครับ เนี่ยครับผมเสาตอม่อก็จะเรียงยาวๆแบบนี้ให้ทุกท่านเห็นเลยครับผม เดินทางเข้าที่สถานีคลองพุทราแล้วนะครับ สถานีคลองพุทรานี่ก็อยู่หลังนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับถ้าใครสมมุติว่า ทำงานแถวนี้ก็อาจจะสัญจร ไปมาโดยทางรถไฟได้ครับผมซึ่งช่วงเช้าๆนี่สถานีรถไฟนี่แน่นมากเลยครับ ก็คือช่วงนี้นะครับมาตั้งแต่บางปะอินเลยครับ คือแน่นเอียดเลยครับจนถึง ดอนเมืองเลยครับผม ช่วงออกจากสถานีบ้านโพมานะครับช่วงที่มีการต่อสแปนช่วงนี้นะครับเท่าที่ไล่ดูความคืบหน้านะครับผม ตอนนี้ก็คือมีความคืบหน้าไปแล้วนะครับทั้งหมด35สแปนนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก3สแปนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับถ้าเทียบกับ ช่วงเดือนกรกฎาคมที่มาถ่ายนะครับผมเนี่ยครับ ก็จะมีความคืบหน้า ประมาณนี้นะครับถ้าคิดเป็นระยะทางนะครับ35สแปนก็ประมาณ1กิโลนะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้ที่ต่อได้นะครับ เนี่ยครับหลังจากนี้เราก็จะเดินทางข้ามตัว สะพานถนนหมายเลข9นะครับซึ่งจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกซึ่งจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีจุดที่ผมพูดให้ทุกท่านได้ฟังนะครับที่จะบอกว่าจะมี เสา3เสาที่ยังไม่ได้หล่อขึ้นนะครับแต่ว่าทำฐาน footing เสร็จแล้วเนี่ยครับตรงตำแหน่งนี้ครับ นี่แหละครับที่ยังไม่ได้หล่อเห็นไหมครับตรงช่วงบริเวณเนี้ยเหลือ3เสานะครับเนี่ยครับ ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับนอกนั้นก็คือหล่อขึ้นเสาหมดแล้วครับผมแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ยาวไปจนถึงเกือบสถานีเชียงรากน้อยเลยครับเนี่ยครับ ตรงบริเวณนี้ก็มีการต่อ span เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับก็จะต่อ span ยาวเลยครับวันนี้เท่าที่ไล่เช็คความคืบหน้านะครับของช่วงบริเวณนี้นะครับ เช็คดู span นะครับก็คือตอนนี้นะครับต่อ span กันไปได้แล้วนะครับทั้งหมด82 span นะครับทุกท่านนะครับ แล้วก็เหลืออีก1 span ที่กำลังจะดำเนินการต่อเป็น span ที่83อยู่นะครับกำลังดำเนินการตอนนี้ segment กำลังนำมาต่อกันครับผม ซึ่งถ้าคิดเป็นระยะทางตอนนี้นะครับก็เกือบประมาณ 2.5 กิโลแล้วครับหลังจากช่วงนี้นะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นความคืบหน้าของช่วงที่จะ เดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีเชียงรากน้อยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับทุกท่านก็จะมีลักษณะเป็นสเปนเรียงยาวเลยครับผม ก็จะเป็นความคืบหน้าของช่วงนี้นะครับแล้วที่สังเกตก็คือว่าตรงข้ามของ ตัวเส้นทางรถไฟความเร็วสูงตรงนี้นะครับถ้ามองฝั่งรถไฟไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงใหญ่เชียงรากน้อยนะครับก็จะอยู่ตรง ซ้ายมือของเรานะครับทุกท่านนะฮะหลังจากนี้นะครับก็คือถ้าถ่ายด้านขวาตรงนี้ก็จะมองเห็นเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ เนี่ยครับ ส่วนศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ของมุมมองของรถไฟนะครับ ในอนาคตนะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะ ถูกสร้างเป็นเส้นทางรถไฟแยก เข้าไปนะครับหาศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยด้วยครับเนี่ยครับเสาเลยก็ต้องมีขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีเชียงรากน้อยแล้วนะครับ ก็ในอนาคตนะครับตรงบริเวณสถานีนี้นะครับก็จะต้องทำการ รื้อย้ายออกนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะ มีการสร้างทดแทนนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าตำแหน่ง ที่แน่ชัดนะครับของสถานีเชียงรากน้อยที่เขาจะสร้างทดแทนนะครับจะอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงข้ามก็ได้นะครับผมเดี๋ยวยังไงก็จะมารายงานให้ทุกท่านดูนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็เดินทางเข้าถึงที่ตัวสถานีเชียงรากน้อยแล้วครับทุกท่าน ตัวสัญญานะครับจะยังไม่ได้สิ้นสุดตรงบริเวณสถานีเชียงรากน้อยตรงนี้นะครับจะไปสิ้นสุดตรงนู้นเลยครับตรงที่มีถังปูนสีฟ้าขาวไกลๆนู่นนะครับ นั่นแหละครับ ตรงบริเวณแถวนี้นะครับในอนาคตนะครับพวกอาคารที่พักหอพักตรงนี้นะครับก็จะโดนรื้อย้ายออกหมดแล้วครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขายังไม่ได้ดำเนินการเข้าพื้นที่บริเวณที่พักตรงนี้นะครับแต่ว่าก็มีการสร้าง หอพักนะครับให้ทดแทนอยู่นะครับซึ่งจะอยู่ ต่อไปจากสถานีเชียงรากน้อยปัจจุบันอยู่นะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็ผ่านมาแล้วนะครับทุกท่าน เนี่ยครับสำหรับช่วงบริเวณตรงนี้นะครับออกมาจากสถานีเชียงรากน้อยนะครับตอนนี้ก็คือ ช่วงนี้ก็ดำเนินการงานเสาเข็มอยู่ครับทุกท่านเนี่ยครับก็กำลังเจาะอยู่ครับ ก็จะไปสิ้นสุดตรงบริเวณเลยถังปูนข้างหน้านะครับไปประมาณสัก100 เมตรนะครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสัญญานี้นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมคลิปของ แอดมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วครับแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ